แล้วนี่ครับผมก็อยู่กับเจ้าของรถ Accord G สิบ คันนี้นะครับ หลังจากที่ได้ฟังเพลงกันแล้ว ต้องยอมรับว่าเป็นเกียรติมากๆครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยโอ้โหติดตามผมมานะครับแล้ววันนี้ก็
เอฟซีครับ
เอามารถมาทำครับ ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สิ่งที่รู้สึก ความรู้สึกแรกเลยครับคือ
อืม
เบื้องต้นก็ได้รับรถมาก็ลองฟังเสียงจากลำโพงเดิมมันมาแล้ว
อืมฮึ
แต่รู้สึกว่าพอฟังแล้วเหมือน มันไม่มีมิติอะไรเลยครับมันมันดูแบนมากเบสก็ไม่มี
อืม ครับ
ก็เลยจากที่ดูรีวิวมาก็รู้สึกว่า เสียงมันฟังชัดมากขึ้นแล้วก็ได้บรรยากาศมากขึ้นก็เลย ตามมาครับตามมาจาก YouTube เลยครับแล้วก็ไปจองที่มอเตอร์โกมา
อืมฮึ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  อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่เลยครับ
นี่ครับ
แล้วพอฟังจริงแล้วเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมาก
ฟังจริงแล้วสุดยอดเลยครับถึงแม้ยังไม่อาจจะยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากที่สุดแต่ว่าแค่ระดับนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว
ดีขึ้นนะ
ดีกว่าของที่ติดรถมามากๆแล้วครับ
อืม confirm ว่าดีกว่าเดิมนะ
ดีกว่าเดิมมากๆเลย
แต่เห็นไหมว่าเราก็มี detail เล็กๆน้อยๆในการติดตั้งด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค เอาไว้คนที่ได้มาทำแล้วจะเข้าใจนะครับโอเค
ต้องลองครับต้องลองมาดูครับ
โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับผม
งั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับ แล้วก็มี Honda Accord G สิบ ครับ เห็นไหมครับว่าเข้ามาติดตั้งกันที่นี่เยอะมากครับ แต่คันนี้ครับเป็นชุดที่น่าสนใจชุดหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงแบบคุณภาพ High End นะครับ นี่ครับ รถคันนี้ใส่ลำโพงครับของ Focal ครับ เปลือกไม้ครับ พี เอส หนึ่ง ห้า เอฟ เอ็กซ์ ครับ แล้วก็คู่หลังเป็นแกนร่วมครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่ทำให้เสียงรถคันนี้เนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือซับหลุมยางอะไหล่ครับของ Mercury ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วนี่ครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วข้างหลังเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ย เก็บของได้เหมือนเดิมเลยครับ แล้วผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ว่าหลังจากที่ใส่แล้วนะครับ นี่ครับซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ครับ อยู่ในนี้พร้อมกับ damp เรียบร้อยครับ เพื่อให้มันแน่นหนาครับ แล้วก็เบสเนี่ยสามารถจะ up front ไปได้เลยครับ นี่ครับ ปิดมาสภาพเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ครับทุกท่านครับ ผมก็อยู่ในรถ Honda Accord G สิบ คันนี้ครับ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่น Hybrid นะครับ หลายๆคลิปครับที่เราได้ถอดลำโพงเก่าให้ดูแล้วนะครับว่า คุณภาพของเดิมเนี่ยมันแตกต่างจริงครับ คันนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นคันที่เขา เป็นแฟนของลำโพงยี่ห้อ Focal นะครับ ซึ่งทุกอย่างก็จะเข้าช่องเดิมหมด แม้จะไม่ตรงรุ่นสักทีเดียวนะครับ แต่เราก็ทำให้ติดตั้งทุกอย่างเข้าที่เดิมได้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วเรามาลองมาฟังเพลงดูครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดเสียงครับคันนี้ รับรองครับว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วครับเสียงดีกว่าลำโพงติดรถมาจากเดิมแน่นอน ความถี่ต่ำครับเห็นไหมครับ
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，
โอเค
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ลองเพลงที่เป็นเบสนะครับสักเพลงหนึ่ง เพลงนี้ครับ เบสหนักมากครับนี่ครับเป็นเสียงเบสที่มาจากซับหลุมยางอะไหล่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ครับไม่ต้องมาตีตู้ให้เกะกะเสียเวลาอีกต่อไป
Well, you done done me and you bet I felt it.
นี่ฮะ
I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
แล้วเรามี control เบสตรงนี้ครับเพื่อให้
I fell right through the cracks.
เพิ่มลดเสียงได้นี่เสียงเบสครับ
I can't back.
ผมปิดเลยครับนี่ฮะ
Before the cool done run out, I'll be giving it my best test, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
ทุกท่านจะเห็นว่า เสียงเบสเนี่ ย จะหายไปนี่ก็คือเป็นแค่ลำโพงกลางแหลมนะครับ
I reckon it's again my turn
ที่ผมบอกว่า sub bass เนี่ยเติมอรรถรสทางด้านเสียงก็คือแบบนี้ครับ
to some love song.
เราเพิ่มมาครับ
I won't hesitate
พอสมควรครับ
no more, no more.
เห็นไหมครับว่าฟังดีขึ้นเยอะเลยครับ
It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and then you're free.
โอเค นี่ก็คือคุณภาพเสียงครับของการอัปเกรดเครื่องเสียงในรถ Honda Accord G สิบ นะครับ ซึ่งที่นี่ครับเราเชี่ยวชาญจริงครับ ตอนนี้เราติดตั้งไปเนี่ยผมว่าเยอะมากครับนะครับ ก็ให้เชื่อมั่นได้ว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านของรถรุ่นนี้จริงๆครับ ใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ